อ่าสวสวัสดีครับอ่าเจ้าของร้านบีบีเครื่องสำอางใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะบีบีเครื่องสำอางค่ะ
ไม่ทราบว่าทางทางร้านเนี่ยร้านบีบีเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการมสามสามหรือเปล่าครับเรารักกัน
เข้าค่ะ เข้าโครงการค่ะโครงการมสามสาม
อ๋อ แล้ว เนี่ยผมจะมาถามว่า ทางร้านตอนเนี้ย ขายดีขึ้นไหมพอมีโครงการนี้เข้ามา
ดีขึ้นค่ะลูกค้าก็มาใช้สิทธิ์อะไรแบบนี้คือคืนขึ้นค่ะเศรษฐกิจก็ดีขึ้น ทางร้านลูกค้าก็เยอะขึ้นค่ะ
ก็ไม่ทราบว่าทางเนี่ยทางร้านได้ได้ทราบข่าวหรือเปล่าว่ามีการ มาขอเงินสดอะมาแลกเป็นเงินสด
ค่ะได้ข่าวค่ะ แต่ว่า ทางร้านจะไม่รับค่ะ จะให้เป็นซื้อสินค้าทางร้านมากกว่าค่ะสนับสนุนซื้อร้าน
คือถ้าถ้าเข้ามาเนี่ยคือเอาของอย่างเดียวใช่ไหมครับคือเงินสดนี่มีให้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะซื้อเป็นสินค้าไม่เอาไม่รับค่ะ ไม่รับแลกค่ะ ไม่รับแลกเป็นเงิน
ครับครับครับอ๋อน้องนี่เป็นลูกค้าใช่ไหมมาซื้อของใช่ไหมแล้วได้สิทธิ์มสามสามหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมแล้วจะมาแลกเงินหรือว่าจะมาซื้อของนี่ได้เป็นของนี่
อ๋อแลกเป็นของค่ะ
อ๋อ <laughs> ดีดีดีแล้วความเห็นของน้องนี่กับโครงการที่เกิดขึ้นมาให้น้องรู้สึกดีไหมหรือว่ายังไง
ก็ดีค่ะ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายดีค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีเพิ่มก็ก็ยิ่งดีอะค่ะ
ใช่ไหมเออเดี๋ยว
ค่ะ
<laughs> โอเคนะก็ครับสวัสดีครับนะครับครับสวัสดีครับขอให้ขายดีนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ